สุกี้จินดาจินใจมาแล้วจ้า โอเคมาช้าแต่มาแล้วนะ เริ่มเลย เลือกน้ำซุปก่อนเลยค่ะจะเลือกเป็นหม่าล่าต่อมาตักน้ำจิ้มกันค่ะอาตักไปเลยมั่วๆอร่อยอยู่ดีมาแล้วค่ะน้ำซุปเดือดปุดๆเล็งหาเนื้อหาผักที่เราต้องการบอกเลยนะคะว่าผักกับเนื้อเขาก็ยังสดยังฉ่ำไม่แห้งๆเด้ออันนี้ราคาเนื้อแล้วก็ผักนะคะ ตามสีนี้เลยค่ะอาใส่เข้าไปเน้นผักนิดนึงเนาะช่วงนี้ออกกองอยู่นะคะ ชิมค่ะ หม่าล่าก็คือสะใจเวอร์เผ็ดร้อนนะคะ อันนี้ฟองเต้าหู้หรืออะไรก็ไม่รู้ก็อร่อยมากเหมือนกันนะ ต่อมาเป็นหมูค่ะ ใคร love หมูไม่มันก็คือที่นี่โอเคเลย และที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือเส้นมันหนึบในตำนานมาดูซิว่ามันจะหนึบจริงหรือเปล่า หนึบจริงค่ะทุกคนแล้วก็อร่อยด้วยนะ โอ้โหชื่นใจเวอร์ๆสำหรับหม่าล่าในวันนี้นะคะอานับดูซิว่าเตยทานไปทั้งหมดเท่าไหร่กำแบงค์แดง2ใบมาก็อิ่มจุกๆได้แล้วนะคะเลือกเวลากันนิดนึงเนาะคนจะได้ไม่เยอะ